มาเอาน้ำแข็งมาให้กินลูกกินน้ำแข็ง ชื่นใจชื่นใจ อืม ชื่นใจกลางวันร้อนแต่ตอนเย็นก็อากาศก็เริ่มไม่ค่อยร้อนละ อืมแต่กลางวันร้อนมากต้องกินน้ำแข็งก่อนนี่หม่าม้ามีนมวัวแดงให้กินกินป่ะเดี๋ยวมาเทใส่กระมังให้ <laughs> กินป่ะโอเคเดี๋ยวเขย่าก่อน แม่เทให้ละอ่ะปาไปกิน กินนม โอ้โหโอ้ยโอ้ยดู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 กินนมโอ้ยจุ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 ยอร่อยใช่ไหมชอบกินนมพวกเรา เปอร์ไม่กิน เอากินไหมลูกมา กินไหมลูกอ่ะ หมดภายในพริบตา โอ้ยน้องเล็กบอกอร่อยอร่อยอืมเอามาขนมให้ลูกอ่ะของน้องเล็กอ่ะ อ่ะบีสองอ่ะ เออปากกินขนมนะเออกินซะลูกกินซะ อ้าวขนมลูกนี่ไงคะดุย ดุยดุย น้องเล็กอร่อยไหมคะคนท้องอร่อยไหมคะเอ้าเอ้านี่จะเอาแซลมอนแซลมอนไม่มีลูก เออ อืมกินลูกกินกินเปอร์ กินเล่นกินเล่น อืมให้เปอร์เอ้ยไม่ใช่ให้บีสอง เอาเปล่า อ่ะน้องเล็กของมาให้อีกอัน อ่ะบีสองเอาอีกอันเอาป่ะ อ่ะเอามาให้สองอัน อืม มาให้น้องเล็กเอามาให้บีสองครับอ่ะ <laughs> ลูกหมาลูกหมาลูกหมาแม่ลูกหมาแม่ยุยยุยยุยดูคนท้องดูคนท้องอร่อยอร่อยดูดมกางเกงมีแต่กลิ่นหมาลูก <laughs> มากินเยอะๆนะคะคนสวยยุยยุยคนท้องกินเยอะๆลูกเออเดี๋ยวแม่เติมให้อีกแม่เอาอาหารเม็ดมาเติมให้อีกสองถุงวันนี้นะคะโอเคกินเยอะๆลูกยุยยุย กินเยอะๆลูก แม่ไปให้ข้าวกลุ่มเจ้าน้ำตาลก่อนนะแม่ปูที่นอนให้แล้วนะที่นอนสะอาดแล้วนะคะนี่ของเล่นอยู่นี่ อ่าแล้วนี่อาหารเม็ดเทไว้ให้เต็มๆอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก แม่ไปให้ข้าวกลุ่มพี่น้ำตาลก่อนแม่ไปให้ข้าวเพื่อนหนูก่อนนะฝันดีลูกแม่ปิดพัดลมนะคะ ปิดพัดลมพักก่อนนะลูกเออ โอเคนอนฝันดีลูก กินข้าวลูกกินข้าว กินซะกินซะ อืมกินน้ำแข็งอากาศเย็นๆแล้วตอนนี้ <laughs> กินซะลูก อันนี้ตัวเล็ก นี่ไม่มีขนมแซลมอนหมดแล้วลูกเนี่ยแม่มีวันนี้แม่มีไข่ มีไข่ให้หนูกินด้วยเออเนี่ยกินซะกินซะ เออ กินซะลูก โอ้เก่งมากกินเลยลูกนอนกินซะนอนกินซะ กินเสร็จแล้วก็เข้าไปนะเข้าบ้านไปนะลูกนะเออเออบุญรักษาลูกเออเอออร่อยอร่อยอร่อย กินไข่ด้วยนะโอ้กินไข่ด้วยนะลูกอืม กินซะลูก โอ้ยเก่งมากกินไข่ให้หมดนะ เออไข่อันนี้มียาป้องกันพิษสุนัขบ้าด้วยนะเออ เออเก่งลูกเก่งโอ้ยโบเก่งเออเก่งเก่ง ป้องกันพิษสุนัขบ้านะลูกกินซะกินซะลูกกินซะลูก อุ้ยใครเนี่ยใครคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวมาม่าเอาขนมให้ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ อันนี้ให้ให้ลูกค่ะตั้งแต่ อันนี้ให้ให้ดาวน้อยชื่ออะไรนะคะตัวนี้ชื่อฟ้าใสใช่ไหมคะ ฟ้าใส อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
ระวังออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนกับชนประตูเลยเดี๋ยว ไหลสุดเลยเดี๋ยว อ่ะฟ้าใส ฟ้าใสคะ
นี่บาเตยบอกคนไอ้เนี่ยนะเตยนี่
อ่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะตาลตาลลูก อ่ะเศรษฐาลูก อ่ะเศรษฐาอ่ะ อ่ะล้ออ่ะ นี่ของล้อค่ะเออ อ่ะประยุทธ์อ่ะ อันนี้ประยุทธ์ อ่ะประยุทธ์อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะหนูอ่ะ แม่ให้ลูกอ่ะโทษทีค่ะ
พอพอแล้วลูกมันได้ไหม
โซล่าอยู่ไหนคะ ไหนไหนโซล่าอยู่ไหนนะแม่ดูซิโซล่าอยู่ไหนยุยยุยเอามาเอาหนมให้ลูกไปฝันดีลูกฝันดีค่ะเออฝันดีค่ะไปนอนนะคะ โอ้ยไหนไหนหนูอยู่ไหนคะเดี๋ยวมาหาสิ หาสิหนูอยู่ไหนคะ โอ้ไปนอนลูกไปนอนไหนมามาดูซิ ไปนอนนะฝันดีนะคะเออลูกเออ ฝันดีลูกฝันดีค่ะไปนอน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 ลูกไปไปไปเอาขนมไปกินนอนไปไปนอนกินไป